พรานมาศนั่งห้างโป่งดงลึก ประพันธ์โดย ซุ้มกระบือเพชร โอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะ คุณธาดา ไม่เท่าไรหรอกครับ ฝีมือเนี่ยยังห่างชั้นกับคุณธรรมนัสอยู่อีกเยอะ แหม คุณธาดาก็จะชมผมเกินไป แล้วเป็นยังไงมายังไงล่ะครับ ถึงได้มาหาผมได้ วันนี้ไม่ได้เข้าโรงงานแป้งหรอกเหรอครับ ธาดาหันมาเอ่ยถาม <laughs> ไม่หรอกครับ พอดีว่าจะไปเที่ยวในป่าสักอาทิตย์ ก็เลยแวะมาชวนคุณธาดาไปด้วยกันนะครับ เอาสิ อยากจะไปลองยิงสัตว์ดูสักครั้งเหมือนกัน เห็นว่ามันสนุกตื่นเต้นเร้าใจดี ใช่ ใช่แล้วล่ะครับ ยิ่งฝีมืออย่างคุณธาดาด้วยแล้วล่ะก็ ต่อให้เป็นเสือโคร่งที่ว่าดุดุก็คงจะไม่คณามือหรอกนะครับ แหมแหม คุณธรรมนัสเนี่ยก็ชมผมจนเกินไป แล้วว่าแต่จะออกป่ากันวันไหนดี พรุ่งนี้เลยเป็นไงล่ะครับ คุณธาดา คุณธาดาติดธุระอะไรหรือเปล่าล่ะครับ ไม่ ผมสบายสบายอยู่แล้ว เดี๋ยวจะให้ที่ปรึกษาบอกที่ประชุมว่า ผมติดไปทำธุระดูงานที่ต่างประเทศ อ๋อ ครับ คุณธาดา แล้วอย่างนั้นพรุ่งนี้เราไปเจอกันที่นั่นเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวผมน่ะจะส่ง location ให้ โอเค โอเค ได้ได้ได้ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับ กล่าวจบธรรมนัสก็ขอตัวลากลับ โอเคครับ แล้วเราเจอกันพรุ่งนี้ ทั้งหมดต่างแยกย้ายกันไปกลับไปเตรียมตัว ก่อนที่เช้าของวันใหม่จะมาถึง ทั้งสองก็ได้นัดกันเอาไว้ ก็มาเจอกันที่ปากทางเข้าป่า แหม มาตามเวลานัดเป๊ะเลยนะครับคุณธาดา ธรรมนัสกล่าว พร้อมกับเดินตรงเข้ามาหา ฮะ ก็มันอดตื่นเต้นไม่ได้นี่ครับ อีกอย่างผมเองก็กลัวว่าคุณธรรมนัสจะมารอนาน ไม่หรอกครับ อ้อ นั่น พรานมาศพรานที่ชำนาญป่าในแถบนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังทำพิธีเปิดป่าตามความเชื่อของเขาอยู่นะครับ ธรรมนัสกล่าว ครั้งเมื่อเวลาผ่านไปได้สักพัก พรานมาศก็ทำพิธีเสร็จ ก็เดินเข้ามาทักทายนายจ้างที่รถทันที สวัสดีครับ คุณธรรมนัส สวัสดีครับเจ้านาย สวัสดี นี่คุณธาดาคู่ค้าของผมเอง วันนี้จะพากันไปลองเข้าป่าดูหน่อย ยังไงก็ขอหมายดีๆหน่อยนะครับ ได้เลยครับคุณธรรมนัส วันนี้ผมกะว่าจะพาไปโป่งอโศกนะครับ เลยที่เราเคยเข้าไปเมื่อครั้งก่อนๆเกือบๆจะลูกเขา มีตัวหรือยังไงครับพรานมาศ ก็น่าจะเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้เข้าไปตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว ผมคิดว่าสัตว์น่าจะไปรวมกันที่โป่งนั้นน่ะนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกฉันน่ะขอเตรียมของกันก่อนนะ อ๋อ ได้ครับ
พรานมาศกล่าวก่อนจะหันไปสั่งทิดเทิมกับทิดทุยสองคนพี่น้องที่ครั้งนี้อาสามารับหน้าที่เป็นลูกหาบช่วยแบกสัมภาระให้กับนายจ้างทั้งสอง ครั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยทั้งห้าชีวิตก็เดินทางเข้าป่ากันในทันทีโดยที่มีพรานมาศเป็นคนเดินนำและตามมาด้วยนายจ้างทั้งสองก่อนจะปิดท้ายด้วยทิดเทิมกับทิดทุยบรรยากาศในป่าที่แสนจะร่มรื่นเต็มไปด้วยเสียงร้องของนกในป่ามันทำให้ธาดาที่เข้ามาครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกครั้นเมื่อเดินทางกันมาราวๆครึ่งวันพรานมาศจึงบอกกับทุกคนให้หยุดพักเพื่อจัดการกับอาหารที่เตรียมกันมาครั้นเมื่อทุกอย่างถูกจัดการจนเรียบร้อยพรานมาศก็ได้พาออกเดินทางกันต่อพวกเขาใช้เวลากันอยู่อีกพักใหญ่ก็ลุยกันมาถึงยังริมลำห้วยที่ไหลตัดผ่านมาจากยอดเขาสูง
เอาล่ะครับ เห็นทีว่าคืนนี้เราจะต้องพักกันที่นี่สักคืนก่อนนะครับ
พรานมาศกล่าวก่อนที่จะหันไปพยักหน้าให้กับทิดเทิมกับทิดทุยเพื่อกางกระโจมที่พักให้กับพวกนายจ้างเวลาค่อยๆเคลื่อนคล้อยผ่านไปกองไฟกองใหญ่ก็ถูกจุดติดขึ้นมาทำให้มีแสงสว่างแผ่กระจายออกไปในความมืด
นี่ว่าแต่คุณธาดาทำไมไม่เอาลูกน้องมาด้วยล่ะครับ
ธรรมนัสเอ่ยถามในขณะที่กำลังรินวิสกี้ยื่นส่งมาให้
ไม่เอาหรอก เดี๋ยวมาเห็นตอนที่ผมยิงไม่ถูก เดี๋ยวพวกมันจะพาเอาผมไปนินทาเข้านะสิ แล้วคุณล่ะคุณธรรมนัสทำไมถึงไม่เอามาด้วยล่ะ ผมชอบเที่ยวแบบสงบสงบมากกว่า กลัวเอามาแล้วจะพาให้วุ่นวาย พานจะทำให้เสียอารมณ์เอาเปล่าๆนะครับ
ธรรมนัสเอ่ยตอบและในขณะที่ทั้งสองนายจ้างกำลังนั่งคุยกันอยู่นั้นพลันเนื้อย่างหอมๆก็ถูกพรานมาศยกเข้ามาเสิร์ฟ
ลองชิมกันดูนะครับเจ้านาย อันนี้เป็นเนื้อวัวแดงที่ยิงมาได้เมื่อวันก่อนนะครับ
พรานมาศเอ่ย
อ๋อ ขอบใจมากนะพรานมาศ
ธรรมนัสกล่าวพร้อมยื่นมือออกไปรับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
พรานมาศกล่าวพร้อมกับค่อมตัวถอยหลังออกไปค่ำคืนที่แสนจะเงียบสงบมีเพียงเสียงหรีดริงเรไรที่ต่างพากันออกมาส่งเสียงเป็นดังห้วงทำนองเพลงของพงไพร
ตอนนี้ก็น่าจะดึกพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปนอนกันเถอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องใช้แรงเดินทางกันอีกเยอะ
ธรรมนัสกล่าว ธาดาเองก็พยักหน้าลงเบาๆ ก่อนจะลุกตามธรรมนัสเข้าไปในเต็นท์ ปล่อยให้หน้าที่เฝ้ายามด้านนอก เป็นของพรานมาศและลูกหาบ ค่ำคืนที่แสนจะมืดมิด ค่อยๆผ่านไป จนถึงรุ่งอรุณของวันใหม่ เสียงของไก่ป่าต่างพากันส่งเสียงขานขับ ดังรับกันไปมาเป็นทอดๆ ปลุกให้คนทั้งหมดลุกตื่นขึ้นมาจากอาการหลับไหล กองไฟกองเดิมค่อยๆถูกอ่อยขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนที่พรานมาศจะทำการต้มน้ำเพื่อชงกาแฟ
อ้าวตื่นกันแล้วเหรอครับเจ้านาย
พรานมาศเอ่ยขึ้นทันที เมื่อเห็นร่างของเจ้านายทั้งสองที่กำลังเดินตรงเข้ามาหา
ก็พอดีอยากจะมานั่งรับบรรยากาศยามเช้าหน่อยนะพรานมาศ ว่าแต่ได้ต้มน้ำเผื่อบ้างไหมครับ
ธรรมนัสเอ่ยถาม
เผื่อสิครับคุณธรรมนัสโธ่ทำเหมือนไม่เคยมากับผมไปได้
พรานมาศกล่าว ก่อนที่จะหันไปชงกาแฟร้อนๆมาให้กับเจ้านายทั้งสองคน ทางด้านของทิดเทิมและทิดทุย ต่างก็ช่วยกันเก็บเต็นท์ผ้าใบ ก่อนที่จะมานั่งรวมกัน เพื่อนั่งพักจิบกาแฟ ครั้นเมื่อร่างกายรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาบ้างแล้ว คนทั้งหมดจึงเริ่มออกเดินทางกันต่อ วันนี้พรานมาศต้องเร่งเดินนำทุกคนไป เพื่อที่จะไปให้ยังเป้าหมาย ก่อนที่ดวงตะวันจะตกดิน ครั้นเมื่อเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ คนทั้งหมดก็ต้องช่วยกันยกมีดขึ้นมาฟาดฟันพุ่มรกที่ขึ้นมาปกปิดขวางเส้นทาง ครั้นเมื่อบุกป่าฝ่าดงเข้ามาอีกสักพัก พรานมาศจำต้องบอกกับทุกคนให้หยุดพัก
เฮ้ย นี่อีกไกลไหมพรานมาศกว่าจะถึงโป่งที่ว่านั้นน่ะ
ธรรมนัสเอ่ยถาม
ก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วล่ะครับ เดี๋ยวลุยกันอีกสักอึดใจก็น่าจะถึงแล้วครับ
พรานมาศเอ่ยตอบ และหลังจากที่ได้นั่งพักเติมพลังกันแล้ว คนทั้งหมดก็พากันออกเดินทางกันต่อ จวบจนกระทั่งราวๆบ่าย 3 โมง พรานมาศก็ได้พาทุกคนมายังโป่งอโศกที่ว่า
ถึงแล้วครับเจ้านาย คืนนี้เราจะนั่งห้างกันที่นี่ นี่นะหรือโป่งอโศก
ธรรมนัสกล่าว
ใช่แล้วล่ะครับคุณธรรมนัส เดี๋ยวยังไงคืนนี้เราจะขัดห้างกันสองห้างนะครับ จะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักกันมาก ได้ครับ
เมื่อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย พรานมาศก็เดินบอกทิดเทิมกับทิดทุยให้ช่วยกันออกไปตัดไม้ และเมื่อเวลาได้ผ่านไปอีกพักใหญ่ ห้างที่ถูกสร้างขึ้นเยื้องๆกัน ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์
เดี๋ยวยังไงคืนนี้ ผมกับคุณธาดาจะขอนั่งห้างเดียวกันนะครับ พรานมาศอ๋อได้เลยครับคุณธรรมนัสยังไงก็อย่าลืมกฎของการนั่งห้างนะครับ
พรานมาศกล่าว ก่อนจะพากันนั่งลงพักกินข้าว เพื่อเติมพลัง เวลาค่อยๆเคลื่อนผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแสงที่เคยมี เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความมืดมิด คนทั้งหมดต่างพากันแยกย้าย ขึ้นไปนั่งกันประจำจุดอยู่บนห้าง
เป็นยังไงบ้างครับ คุณธาดา
ธรรมนัสเอ่ยถาม
ก็รู้สึกปวดปวดก้นอยู่เหมือนกันนะครับ อ๋อมันก็เป็นอย่างนี้นั่นแหละครับประเดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะชิน
ธรรมนัสกล่าว ก่อนที่จะนั่งพูดคุยกันต่อไป ครั้นเมื่อเวลาได้ผ่านไปอย่างเรื่อยๆ ทั้งสองนายจ้างที่นั่งรอสัตว์อย่างใจจดใจจอ ก็ได้สัมผัสเข้ากับเสียงของบางอย่าง
เสียงตัวอะไรหรือธรรมนัส
ธาดาเอ่ยถาม
ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะได้เห็นตัว
ธรรมนัสกล่าวตอบ และอีกเพียงไม่นาน ร่างปริศนาที่ทั้งสองรอคอย ก็ออกมาปรากฏตัวให้ทั้งสองได้เห็น
เฮ้ย นั่นมันใครกันน่ะ ธรรมนัสทำไมถึงมาเดินท่อมๆอยู่แถวนี้
ธาดาเอ่ยถาม แต่ทว่ายังไม่ทันที่ธรรมนัสจะทันได้เอ่ยตอบ พลันร่างปริศนานั้นก็เดินตรงมาหยุดอยู่ที่ใต้ห้างของเขาทั้งสอง
อ้าว พรานมาศจะลงห้างมาทำไมดึกๆแบบนี้
ธรรมนัสเอ่ยถาม
ก็เมื่อตะกี้ผมมองไม่เห็นพวกคุณทั้งสอง นั่งกันอยู่บนห้าง ก็เลยจำต้องฝ่าฝืนกฎลงมาดูด้วยความเป็นห่วงนั่นนะครับ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับพรานมาศพวกผมยังอยู่ดีกันอยู่
ธรรมนัสกล่าวตอบ และทันทีที่สิ้นเสียง พลันก็ได้มีแสงของลำไฟฉายสาดส่งเข้ามาที่ห้างของคนทั้งสอง
เฮ้ย ธรรมนัสทางนั้นเขาฉายไฟกันมาทำไมละวะ
ธาดากล่าว เมื่อถูกลำไฟฉายที่ส่องมาสาดกระทบโดนเข้าที่ดวงตา
สัญญาณเตือนภัยนะครับ
ธรรมนัสกล่าว ก่อนที่จะสัมผัสได้ถึงเสียงของอะไรบางอย่าง ที่กำลังป่ายปีนขึ้นมาบนห้าง ธรรมนัสรีบก้มตัวลงไปมอง ก่อนที่สายตาของเขาจะได้ไปพบเห็นเข้ากับร่างของพรานมาศที่บัดนี้เขากำลังตะเกียกตะกายป่ายปีนขึ้นมายังบนห้าง เสียงปืนจากห้างฝั่งนั้นที่พยายามยิงเข้ามาที่ร่างของพรานมาศที่กำลังป่ายปีนขึ้นมาที่ห้างของเจ้านาย
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ ธรรมนัส
ธาดาเอ่ยถามด้วยใบหน้าที่แสดงออกถึงความตื่นตระหนก แต่ธรรมนัสกลับไม่ได้เอ่ยตอบ เขารีบหันกลับไปคว้าปืนของเขาแล้วรีบแหย่ลงไปยังรูลูกห้าง ก่อนจะตวาดเสียงขึ้นมาว่า
พรานมาศหากพรานมาศยังไม่หยุดขึ้นมาผมจำเป็นต้องยิงนะพรานมาศ
แต่ทว่าร่างของพรานมาศกลับไม่ได้สนใจคำขู่ของธรรมนัสเลยแม้แต่น้อย เขายังคงไต่ปีนขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเหลืออีกไม่กี่เมตร มือของเขาก็มาแตะถึงลูกห้าง แต่ทว่า เสียงกัมปนาทจากปากกระบอกปืนของธรรมนัสแผ่สนั่นขึ้นจนดังกึกก้อง ส่งให้หัวกระสุนสีทองเหลืองพุ่งอัดเข้าไปที่ร่างของพรานมาศเต็มๆ จนล่วงตกลงไปกระแทกที่พื้น เสียงดังตุบ ธรรมนัสรีบคว้ามือลงไปในกระเป๋า ก่อนจะหยิบไฟฉายขึ้นมาเปิด แต่ทว่าเมื่อกดสวิตช์ส่องลงไป พันทั้งสองนายจ้างก็ต้องพากันตกตะลึงตาค้างแข็ง เมื่อจู่ๆร่างของพรานมาศก็ได้ลุกตะกุยสี่ขาวิ่งหายเข้าไปในราวป่า
นี่มันอะไรกันนะธรรมนัสคุณช่วยอธิบายให้ผมฟังทีทำไมไอ้พรานนั้นน่ะมันถึงได้มาทำแบบนี้ ผมเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับคุณธาดาแต่ผมคิดว่าร่างที่เราเห็นกันนั่นน่ะมันไม่ใช่ร่างของพรานมาศอย่างแน่นอนนะครับแล้วมันจะไม่ใช่ได้ยังไงกันในเมื่อพวกเราก็เห็นกันอยู่เต็มตา ในป่า
ธรรมนัสพยายามเอ่ยอธิบาย แต่ทว่าก็มีลำแสงของไฟฉายสาดเข้ามาที่ห้างของเขา ธรรมนัสที่เห็นจึงกระพริบไฟปิดเปิด ส่งสัญญาณว่าปลอดภัย แต่ในขณะที่ยังคงมึนงงและสับสนกันอยู่นั้น พลันจู่ๆเสียงของนกแสกก็ร้องดังขึ้นมาจนแสบแก้วหู มันบินโฉบไปที่ห้างโน้นที ห้างนี้ที สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนที่อยู่บนห้างไม่ใช่น้อย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นครับพรานมาศ
ทิดเทิมเอ่ยถาม
ดูท่ามันจะไม่ค่อยจะดีแล้วล่ะ
พรานมาศเอ่ยก่อนจะล้วงมือเข้าไปในย่ามแล้วหยิบเอาลูกกระสุนเงินขึ้นมา
เอานี่ทิดเทิมทิดทุยนี่คือลูกกระสุนที่ผ่านการลงอาคมมาแล้วเอาหยิบหยิบกันไป
พรานมาศกล่าวก่อนจะยื่นกระสุนส่งไปให้ทางด้านของฝั่งนายจ้าง บัดนี้พวกเขาได้พากันนั่งหวาดระแวง มองซ้ายมองขวาอย่างระแวดระวัง เวลาค่อยๆผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนกระทั่งล่วงเข้าสู่ตีสามกว่าๆธรรมนัสที่ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นมาดูก็ค่อยๆพูดขึ้นมาว่า
อดทนอีกสักนิดนะครับคุณธาดาอีกไม่นานก็จะเช้าแล้วล่ะครับ ผมเองก็ภาวนาขอให้มันถึงไวๆผมและอยากจะกลับบ้านใจจะขาดอยู่แล้ว
ธาดาเอ่ยแต่ทว่าทันทีที่สิ้นเสียงพลันจู่ๆเสียงนกแสกตัวเดิมก็ส่งเสียงร้องขึ้นมาอีกครั้ง มันบินวนไปรอบๆโพรงก่อนที่จะบินขึ้นมาเกาะอยู่ที่บนยอดไม้ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากห้างของพวกเจ้านาย
ยิงมันเลยดีไหมธรรมนัส
ธาดาเอ่ยถามพร้อมกับวาดปากกระบอกปืนเล็งไปที่ร่างของมันทันที
ผมว่าอย่าเลยนะครับอดทนอีกนิดเถอะนะครับคุณธาดาอีกสักประเดี๋ยวก็น่าจะเช้าแล้ว
ธรรมนัสกล่าวก่อนที่ทั้งสองจะได้เห็นถึงแววตาอันน่ากลัวของมันที่กำลังจ้องเขม็งมองมาที่พวกเขาทั้งสองคน ทางด้านของธาดาและธรรมนัสเองต่างก็จ้องมองไปที่มันเช่นเดียวกันความกลัวที่กำลังเข้ามาครอบคลุมทำให้คนทั้งสองแทบจะลืมหายใจและในขณะที่กำลังจดจ่ออยู่กับร่างของนกแสกอยู่นั้นพลันก็ได้มีร่างเงาสีดำที่กำลังคืบคลานเข้ามาอยู่ที่ใต้ห้างอย่างเงียบกริบมันค่อยๆเกาะไต่ขึ้นมาอย่างช้าๆแต่ก่อนที่มันจะทันได้ปีนมาถึงกลางลำต้นพลันก็มีแสงของลำไฟฉายสาดเข้ามากระทบที่ร่างก่อนจะมีเสียงระเบิดกระสุนดังขึ้นมาติดๆกันถึง3 นัด
เฮ้ยอะไรกัน
เสียงของธาดาอุทานขึ้นก่อนที่จะพากันก้มลงหมอบ
ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณธาดา
ธรรมนัสกล่าวตอบก่อนที่ทั้งสองจะได้ยินเสียงดังพรึบที่ดังมาจากใต้ห้างของเขา
เฮ้ย
ทั้งสองร้องอุทานขึ้นมาได้เพียงเท่านั้นก่อนที่จะต้องพากันเสียหลักเมื่อถูกร่างของเสือโคร่งตะปบเหนี่ยวอยู่ที่ลูกห้างของพวกเขาทั้งสองที่กำลังจะพากันเซถลาจำต้องพากันกระโดดเกาะที่ลำต้นก่อนจะไถรูดลงมาอย่างรวดเร็วแต่ทว่าเมื่อมาถึงยังด้านล่างพันต้องชะงักตัวแข็งค้างเมื่อได้มีร่างอันมหึมาที่กำลังยืนจ้องมองพวกเขาอยู่มันค่อยๆเดินย่างสามขุมเข้ามาหาก่อนที่จะย่อสองขาหน้าลงเตรียมตัวจะพุ่งเข้าใส่เขาทั้งสองแต่ทว่า เสียงปืนดังขึ้นมาสนั่นไปในทั่วราวป่าก่อนจะตามมาด้วยเสียงร้องโฮกของเสือที่แสดงให้รู้ถึงความเจ็บปวดมันค่อยๆตะกุยตะกายพาร่างของตัวเองเพ่นกระโจนหายเข้าไปในความมืด
เป็นยังไงกันบ้างครับเจ้านาย
เสียงของพรานมาศเอ่ยถามหลังจากที่พากันวิ่งเข้ามาถึง
ขาผมถ้าจะพลิกนะครับพรานมาศ
ธรรมนัสเอ่ยพร้อมกับทำใบหน้าเหยเกทางด้านของธาดาบัดนี้เขาเองก็ได้นอนทอดตัวตะแคงข้างโดยที่มือทั้งสองข้างยังคงเอื้อมมาจับอยู่ที่หัวเข่า
แล้วคุณธาดาเป็นยังไงบ้างครับมาครับเดี๋ยวผมจะขอดูหน่อยนะครับ
พรานมาศกล่าวก่อนที่จะค่อยๆจับไปที่หัวเข่าของนายจ้าง
โอ้ย
เสียงของธาดาร้องขึ้นตอนนี้ใบหน้าของเขาเหยเกแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวด
โอ้โหท่าจะแย่แล้วล่ะครับตอนนี้ลูกสะบ้าท่าจะหลุดแถมที่ข้อขาก็น่าจะหักพอๆกันนะครับ
พรานมาศกล่าว พร้อมกับขมวดคิ้วย่นเข้าหากัน ก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาอีกว่า
เดี๋ยวคงต้องดึงกระดูกกลับให้เข้าที่ก่อนแต่ น้ำมันนวดดันอยู่บนห้างนั้นซะด้วยนะครับให้ผมไปเอาให้ไหมครับพรานมาศ
ทิดเทิมกล่าวอาสา
อย่าเลยไปตอนนี้มันอันตรายเดี๋ยวไอ้เสือนั่นน่ะมันจะแว้งมาเล่นงานเอาเข้าแล้วเราจะเอายังไงดีล่ะครับพรานมาศหรือจะต้องรอให้ถึงเช้า
ธรรมนัสเอ่ยถาม
เห็นท่าว่าคุณธาดาคงจะรอไม่ไหวแน่นะครับและอีกอย่างผมกลัวว่าเลือดเนี่ยจะหยุดหมุนเวียนแล้วจะค้างตกอยู่ด้านในได้นะครับ
พรานมาศเอ่ยตอบก่อนจะหันมาบอกกับทั้งสองพี่น้องขึ้นมาว่า
เดี๋ยวทิดเทิมกับทิดทุยช่วยกันแบกร่างของคุณธาดาไปที่ห้างทีเดี๋ยวจะคอยคุ้มกันให้อ๋อแล้วคุณธรรมนัสพอจะเดินไหวไหมล่ะครับ
พรานมาศหันไปเอ่ยถาม
ไหวไหวพรานมาศผมยังไหว
ธรรมนัสกล่าวก่อนที่จะพากันเดินทางมุ่งตรงไปที่ห้างนั้นทันทีเสียงร้องครวญครางของธาดายังคงถูกเปล่งออกมาอยู่ไม่ขาดจนทำให้ปิดบังเสียงอันตรายที่กำลังเยื้องย่างตามพวกเขามาและทันทีที่สบโอกาสพันร่างมหึมาของไอ้โคร่งลายพาดกรมันก็ได้พุ่งกระโจนออกจากความมืดมิดแต่ทว่ายังไม่ทันที่มันจะทันได้เข้ามาถึงพลันเสียงกัมปนาทจากปากกระบอกปืนของพรานมาศก็ระเบิดขึ้นมา ร่างอันมหึมาล่วงตกลงไปกระแทกพื้นก่อนที่มันจะดิ้นปัดปัดจนทุกคนต้องรีบพากันกระเถิบหนี
อ่ะนี่พรานมาศ
ทิดเทิมพูดขึ้นพร้อมทั้งยื่นปืนของเขาให้พรานมาศเองก็รีบยื่นมือเข้าไปหยิบก่อนที่จะยกพานท้ายปืนขึ้นมากระชับไม่นานเสียงของกัมปนาทก็แผดสนั่นขึ้นมาอีกหนึ่งคำรบ รอบนี้เสือโคร่งร่างอันมหึมาถึงกับหยุดชะงักขาเหยียดเกร็งมันค่อยๆเหลียวหน้ามามองที่พวกเขาด้วยดวงตาแห่งแรงอาฆาต
ไปดีเถอะนะไอ้สมิง
เสียงของทิดทุยพูดขึ้น
ป่ะเรารีบไปกันดีกว่าอีกไม่กี่ก้าวก็จะถึงห้างแล้ว
พรานมาศว่าก่อนที่ทุกคนจะพากันเดินทางไปต่อครั้นเมื่อถึงยังใต้ห้างพรานมาศรีบปีนขึ้นไปยังบนห้างก่อนที่จะไล่โยนสัมภาระลงมา
อดทนหน่อยนะครับคุณธาดา
พรานมาศกล่าวหลังจากที่ทำการนวดน้ำมันจนเป็นที่เรียบร้อยพรานมาศค่อยๆใช้มือบิดเข้าไปที่ข้อขาก่อนที่จะได้ยินเสียงกระดูกดังกรึบผสมผสานกับเสียงร้องของธาดา
เอาล่ะครับทีนี้ก็เหลือแค่ตรงลูกสะบ้าที่หัวเข่าเดี๋ยวยังไงคุณธาดาอดทนหน่อยนะครับ
พรานมาศว่าก่อนจะพยักหน้าให้กับคนทั้งสองเข้ามาช่วยกันจับตัวของธาดา
เฮ้ยนี่พรานกำลังจะทำอะไรจะล็อกผมทำไม เอาเถอะครับคุณธาดาอดทนนิดหนึ่งนะครับ
พรานมาศว่าก่อนที่จะเอาฝ่าเท้าเหยียบลงไปที่ลูกสะบ้าเสียงดังกรอบ
โอ้ย
เสียงร้องของธาดาถูกเปล่งลั่นออกมาจนดังกึกก้องไปทั่วแนวไพร
เอาละครับแค่นี้ก็เรียบร้อย
พรานมาศว่าเวลาค่อยๆผ่านไปอีกเพียงไม่นานพันก็เริ่มมีเสียงของไก่ป่าดังขึ้นมาให้ทุกคนได้ยินพรานมาศค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นมาก่อนจะลุกขึ้นมาช่วยทิดเทิมและทิดทุยก่อกองไฟขึ้นทั้งห้าชีวิตนั่งพักจิบกาแฟกันอยู่ครู่แล้วทันทีที่แสงของวันได้สาดส่องลงมาจากตีนฟ้าพรานมาศค่อยๆพาทั้งหมดเดินตัดลัดเลาะออกจากป่าด้วยความทุรักทุเรครั้นเมื่อมาถึงเข้าสู่วันที่สองทั้งหมดก็หลุดออกมาจากป่าก่อนจะมาหยุดนั่งพักอยู่ที่หน้ารถของพวกเจ้านาย
อ๋อเจ้านายผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่พาเข้าไปเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกพรานมาศผมรู้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้ตั้งใจอีกอย่างที่พวกผมรอดออกมาได้เนี่ยนั่นก็เพราะว่ามีพรานมาช่วยไว้ไม่อย่างนั้นล่ะพวกฉันน่ะคงจะต้องตายกันไปแล้ว
ธรรมนัสกล่าวก่อนที่จะพากันพักรักษาตัวกันต่อที่บ้านของพรานมาศจากนั้นอีก 2-3 วันเจ้านายชาวกรุงทั้งสองก็ขอตัวลากลับโดยที่ให้ทิปรางวัลเป็นเงินส่วนต่างจากค่าจ้างอีกปึกหนึ่งและยังได้พูดทิ้งท้ายกับพรานมาศเอาไว้ว่า
ต้นปีหน้าเจอกันใหม่นะพรานมาศ ครับนายเดินทางปลอดภัยนะครับ
กล่าวจบพรานมาศทิดเทิมและทิดทุยก็ได้พากันโบกมือลาจนกระทั่งรถของเจ้านายได้วิ่งออกไปไกลจนลับสายตา